เอนเตอร์เทนเมนต์ คอมเพล็กซ์ ส่อแท้ง รัฐถกถอนร่าง เจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยว่า วิปรัฐบาลอยู่ระหว่างพิจารณาอย่างจริงจัง ว่าจะเลื่อนหรือถอนร่างพรบธุรกิจสถานบันเทิงครบวงจร หรือ Entertainment Complex โดยจะมีความชัดเจนในสัปดาห์หน้า หลังประชุมวิปรัฐบาลในวันที่ เจ็ด กรกฎาคมนี้ เหตุผลสำคัญคือต้องการให้คณะรัฐมนตรีชุดใหม่ ซึ่งจะเข้ามาประมาณ สิบสี่ถึงสิบห้า คน มีสิทธิ์ในการตัดสินใจกฎหมายสำคัญฉบับนี้ เพราะเป็นเรื่องละเอียดอ่อน และยังมีข้อถกเถียงในสังคม หากถอนร่างจะส่งกลับครม.และพิจารณานำเสนอเข้าสภาอีกครั้ง ทั้งนี้หากจะเลื่อนหรือถอนต้องใช้เสียงสสเท่ากัน ทำให้การตัดสินใจขึ้นอยู่กับเสียงในสภาหากเสียงไม่เกินครึ่งก็ไม่สามารถดำเนินการได้ พร้อมย้ำว่าพรรครัฐบาลมั่นใจในเสียงของตน หากเกิดเหตุไม่คาดคิดก็ต้องว่ากันตามกลไกรัฐสภา การชะลอโครงการนี้อาจส่งผลกระทบต่อนักลงทุนที่รอการตัดสินใจ โดยมีการประเมินว่าโครงการสามารถดึงดูดเม็ดเงินลงทุนสูงถึง สองแสน ล้านบาท มากกว่าที่เคยคาดไว้ถึงเท่าตัวพร้อมเตือนว่าความล่าช้าอาจซ้ำรอยโครงการรถไฟความเร็วสูงในอดีต ซึ่งต้นทุนที่เสียไปคือเวลาของคนไทยเอง นายจุลพันธ์ อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง